สวัสดีครับช่อง leeming Show ครับ เมื่อคืนนี้ก็ เหมือนที่ได้ดูคลิปที่แล้วแล้วครับยังมีความสุข แล้วก็สะใจนะครับ กับฟอร์มการเล่น U23 นะครับซึ่งประเดิมนัดแรกสำหรับการแข่งขันไป Road to Paris Game นะครับ มันยังอีกยาวไกลนะฮะแต่ว่าการประเดิม3คะแนนอย่างยอดเยี่ยมด้วยการหักปากกาเซียนทุกสำนักเอาชนะอิรักไป 2-0 นะครับ ลูกแรกเนี่ยนะครับคุณวาริสนะครับแปรรอดขาฮุสเซนนายทวารอิรักนะครับ จากการครอสขวาอย่างแม่นยำนะฮะแล้วก็ จังหวะเตะมุมก็เป็นประตูที่2นาทีที่64ครับหลี่หมิงเฮดังลั่นเลยคุณวาริส โยนเข้าไปเข้าหัวคุณธีรศักดิ์เผยพิมายครับแกไม่ได้ยิงประตูด้วยโมงลูกโมงนะครับ นะฮะแต่คุณยักษ์ช่องเจ็ดสีบอกเป็นลูกรักของนายกคุณพี่บิ๊กแป้งนนพันธ์ล่ำซำนะครับ ยิ่งอิรักเหลือ10คนนะครับเราก็เล่นง่ายขึ้นนะฮะแม้จะโดนขึง นะครับจากอิรักก็ตามทีนะครับ จุดเด่นนะฮะก็มีผู้เล่นหลายคนนะฮะคู่เซนเตอร์แบ็กทรงวุฒิชนะพัฒน์แบ็ก ซ้ายนะฮะ ทำหน้าที่ได้ดีนะครับแต่ที่คนที่เด่นสุดๆเนี่ยก็คือคุณเอราวัณ การ์นิเย่ นะครับซึ่ง ถูกสร้างความปั่นป่วน รันจวนจิตในกับยักษ์อิรักแล้วก็ การเป็นผู้เล่นอายุน้อยนะครับแล้วก็ถูกส่งลงไป นะครับสร้างความเปลี่ยนแปลงนะฮะแล้วก็ทำให้ทุกคนลืมสุพนัทเหมือนตานะครับรวมถึง โจนาธานเข็มดี อิราฟานนะฮะดอเราะนะหรือชานรงค์นะครับเอาละครับก็ตอนนี้เนี่ยนะฮะ เรา มี3คะแนนสำคัญแล้วก็ซาอุดิอาระเบียก็เอาชนะนะครับ ไปได้อีกเช่นกันนะฮะ ก็ทำให้นัดที่2นะครับถ้าเราเล่นแค่เสมอ นะครับกับซาอุดิอาระเบีย การเข้าสู่รอบ2เนี่ยนะสบายเลยเพราะนัดสุดท้ายเนี่ยเจอทาจิกิสถานนะครับซึ่งจะถือว่าเป็นทีมที่ ไม่แข็งแกร่งนักนะครับอย่างไรก็ตามนะครับคนเขาถามกันครับว่าไอ้หมอนี่เนี่ยมันเก่งจริงไหมเจ๋งจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าคุณเอราวัณ การ์นิเย่เนี่ยตอนให้สัมภาษณ์สื่อครับแกพูดไทยไม่ได้นะฮะแกเป็นลูกครึ่งนะครับฝรั่งเศสนะฮะ คือสถิติการลงสนาม 90 นาทีเต็มของเขาเนี่ยผ่านบอลทั้งหมด 32 ครั้งสำเร็จ 70% นะครับแล้วก็ดวลชนะคู่แข่ง นะครับที่เป็นเกรดบอลระดับเอเชียเหนือกว่าเราเนี่ยได้ถึง 9 ครั้งนะครับแล้วก็สร้างโอกาสสำคัญถึง 2 ครั้งและมี1 แอสซิสต์นะครับ ในการโยนยาวๆแม่นยำให้คุณวาลิสนะครับยิงประตูนะครับ ก็เขาเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครทราบครับนะฮะ และเขาก็ไม่สั่งลาบแล้วก็ส้มตำเสือร้องไห้นะฮะสิงโตหัวเราะนะครับเพราะว่าเขากินไม่เป็นไม่กินเผ็ดแน่นอนนะครับก็ต้องบอกว่าคุณเอราวัณเนี่ยนะครับ ชื่อจริงก็คือเอราวัณนามสกุลกานิเย่นะฮะเกิดวันที่ 5 มกราคม 2006 อายุเพิ่ง 18 ปีนะครับ แล้วก็ค้าแข้งอยู่ที่โอลิมปิกลียงนะครับนะฮะเล่นให้กับทีมดัง โอลิมปิกลียงตั้งแต่ U17 ขึ้นมา 19 แล้วก็แบกน้ำหนักไป U21 เคยติด ทีมชาติฝรั่งเศสเยาวชนด้วยนะครับ และลงเล่นให้โอลิมปิกลียงไป 21 นัดยิงไป 6 ประตูนะครับ จุดเด่นของเขาเนี่ยนะก็เห็นกันแล้วครับความเร็วเทคนิคการเลี้ยงบอลไปกับเท้าโอ้โหขานี้ไวยิ่งกว่าลิงลพบุรีครับนะฮะสามารถเลี้ยงกินตัวได้แล้วก็ที่สำคัญเขาเล่นได้หลายตำแหน่งครับนะฮะ นอกจากกองหน้าแบ็กซ้ายแบ็กขวาปีกขวาแล้วนะครับ นะฮะก็ยังสามารถส่งผ้าเย็นให้ด้วยนะฮะได้ดีอ้าว <laughs> หายละครับ ก็ ก่อนหน้านี้ครับคุณเอราวัณเคยมีชื่อในทีมชาติไทย U20 ภายใต้การดูแลของทีมบุรีรัมย์ในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาสุดท้ายครับถูกเรียกมาติดชุดนี้ครับ U23 สำหรับล่าตั๋วปารีสเกมนะครับเขา ก็สามารถจะรักษาฟอร์มการเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนี้หรือไม่อย่างไรแต่สิ่งสำคัญนะครับ คุณมาซาทาดะอิชิอิและก็คุณพี่บิ๊กแป้งนะครับรวมถึงแฟนบอลชาวไทยเนี่ย แม่ สบายใจแล้วครับกับทีมชาติชุดใหญ่ที่จะมีซุปเปอร์สตาร์เข้ามาชดเชยทดแทน แล้วก็สร้างความแข็งแกร่งให้กับทีมในการสร้างความเปลี่ยนแปลงและแตกต่าง เราจะต้องมี playmaker นะครับหรือตัวอย่างนี้อยู่ในทีมนะครับ 3-4 คนนะฮะนั่นทำให้ เส้นทางของการเข้าสู่ ระดับ World Cup หรือโอลิมปิกเกมเนี่ยมีความเป็นไปได้ในอนาคตอันใกล้นะครับ ก็ยังไงก็ติดตามชมเชียร์กันนะครับหลังจากที่ทีมชุดใหญ่สร้างมิติใหม่แล้วตอนนี้ U21 นะครับเรียกแขกแล้วล่ะครับนะฮะงานนี้เนี่ยเดี๋ยวรออีก3วันนะครับวันที่19นะฮะ 4 ทุ่มครึ่งรับรองได้ครับนะไทยจะเจอซาอุดิอาระเบียเนี่ย เรตติ้งจะพุ่งกระฉูดลูดแป้งแล้วเราจะ ทำได้ดี แบบ เริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่ง หรือถ้าดีทีเหลวนะฮะเอาถ้าดีทีเหลวไม่เอานะครับเริ่มต้นดีครับมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วก็ เจอซาอุดิอาระเบียเนี่ย สนุกแน่นอนนะครับเขาก็ชนะมาเราก็ชนะแล้วก็นัดที่2เนี่ย ทั้งสองทีมก็ต้องการแต้มนะครับแต่ว่าที่สำคัญ ไทยแลนด์สู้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 สุดยอดจริงๆครับเมื่อคืนดูบอลแล้วมีความสุขจริงๆแล้วก็ที่สำคัญขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง leeming Show สำหรับการที่พัฒนาคลิปที่ยอดเยี่ยมให้กับแฟนๆได้รับชมได้รับ การติดตามในเรื่องราวของกีฬานะเดี๋ยวจะทำคลิปเรื่อง หลานม่า <laughs> แม่เดี๋ยวจะนอกไอ้เกินไปก็ไปดูได้ครับหนังไทยเรื่องนี้ถือว่าเป็นหนังพอใช้ได้ดูเรียกน้ำตาสร้างความประทับใจได้ในระดับหนึ่งขอบคุณนะครับขอบคุณอีกครั้งดูแลสุขภาพกันด้วยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับปูนปูนชักกระชึกชักกระชึกสวัสดีครับพี่